สวัสดีครับ ก็มาพ้อกับก้อ โนนไทย Channel อีกเช่นเคยนะ บ่ต้องหยังมากมายครับพี่น้องมื้อนี้ ญาติ เอฟ ซี บ่าวเหิน เอฟ ซี บ่าวเหิน แจ๋วนะ อ่ามื้อนี้ มื้อนี้ได้อึ่งไข่เด้อ อึ่งไข่ไข่เลย นึกอยากนะ ปีหนึ่งจะได้กินจักทีหนึ่งแล้ววันนี้ อันนี้ครั้งแรกของปีแล้วนี่ พี่น้องนะ ไข่ไข่เลยเนี่ย โอ้ย นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ไข่ไข่มันๆเลยนะ ฤดูกาลอึ่ง ก็สำหรับคนที่เขาไม่กินอึ่งกินกบกินเขียดก็ต้องขออภัยก่อนนะครับ ขอโทษขออภัยก่อนนะ สำหรับอีสานบ้านเราวิธีการอยู่การกิน ก็จะประมาณนี้แหละ ก็นับว่าเป็นอาหารอันโอชะนะของชาวอีสานเป็นบางถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจัดเลยพี่น้อง จัดเลยมื้อนี้ ขอเป็นกับข้าวสวยดีกว่าเนาะถนัดถนัดข้าวสวยเนาะแซ่บๆมาพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ตะไคร้เยอะๆใส่ใบมะกรูดนะน้ำอ่ะชิมลุยโอ้โหฝีมือไอ้นายคนนี้มันสุดยอดเลยไม่มีตกเลยฝีมือนี่โอ้ยแซ่บสมใจอยากพี่น้องมาล่ำเลยล่ะขอเป็นข้าวสวยก็แล้วกันข้าวนำกันเด้อพี่น้องมาต้มอึ่งไม่ได้กินนานอร่อยพี่อร่อยเหาะนะโอ้ยมันมีหนังไก่นิดนึง อืม หมักหนังไก่กินก็ต้มอึ่งมันแซ่บ เอาซาน้ำไปจักนิด มันจะนุ่มๆกรอบๆ อื้อหือมันมันมากพี่น้องเอ้ย ไข่นุ่มมาก ไข่นุ่มไข่มัน อร่อยคำเดียวรู้เรื่องครับ <laughs> คุณคุณ ผักชี หูเสือก็บานจับ <coughs> ได้ข้าวสวยมาถ้วยหนึ่งพี่น้อง ไม่เน้นข้าวเน้นกับ มือเนี่ย เน้นกับ ไข่ไข่มันมัน อืม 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 อันนี้อึ่งฝนแรกนะพี่น้องเนาะ ถ้าสั่งเข้ามาก็จะแพงหน่อยเนาะ ประมาณรวมสามร้อยกว่าบาท พอหายหิวพอนึกพอหายอยาก ถ้าได้หลายแล้วก็จะลดหน่อยนึง ฝนแรก สั่งมาจากพี่พงษ์คนยโสธร สั่งก็จะกินทุกปีทุกปีพี่พงษ์ ส่งให้อย่างประทับใจ เอา ผมนักเครื่องหน่อย อืม หมดจ่อย <coughs> แถวบ้านผมเนี่ยเขาเขาจะใส่ใบเนี่ย ใบหูเสือหรือ ใบหูเสือแหละแต่ว่าที่บางบางที่เขาเรียกไม่เหมือนกันนะพี่น้อง โอ้ย บ้า อืม สมใจอยากแล้วพี่น้องมาเนี่ย อืม เหลือแต่เครื่อง เหลือตัวสองตัว เอาไปกินเวลาหลัง ผมใส่เครื่องดับคาวแบบ อลังการเลย ทำกินจะไปเสียดายเครื่อง หอมสมุนไพร อืม วะวาบ อ่าพี่น้องมือเนี่ย อิ่มแล้วล่ะนะ ผมก็ กินได้ไม่ค่อยเยอะก็ครับนะ ไม่ใช่มืออาชีพนะ ก็จะกินเพราะให้พี่ให้น้องดูแล้วว่าพอหายอยู่หายอยากนะ อันที่เหลือก็จะเอาไว้กินอีกอีกเวลาหนึ่งนะ ได้กินได้หลายเวลานะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าอิ่มละนะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไป ก็จะหาแนวกินมาให้พี่ให้น้อง ดูอีกนะ กินให้ดู แบบบางคนก็นึกถึง ถึงบ้านเนาะอย่างผมเนี่ย มาอยู่กรุงเทพนานเนี่ย ก็นึกถึงกับข้าวบ้านๆ กับข้าวบ้านเองเนี่ยพี่น้อง ซื้อตลาดก็ไม่ได้เรื่องนะ จืดจืดจืดสามรสจากตลาดจืดจืดจืดนะ โอเคก็ฝาก เป็นกำลังใจผมด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ ก้อโนนไทย Channel นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ โอเคสวัสดีครับ